นี่ปลาค่อเลี้ยงลูกน้อยนี่ ดิ เออจากโตจากโตเบิ่งดู ดิมานี้เลยดิ เห็นแม่นมานำบ่ เบิ่งดู เฮ้ยปลาค่อเลี้ยงลูกน้อยนี่
มันมันก็ดีนะฮะ
หืม
นี่มันก็รีอยู่เก้าเนี่ยเอามาว่ามันรีต้วมต้วมอยู่นี่ จับเอาไหม
เห็นไหมเห็นบ่
อ้าว
เออมันจะลงลุ่ม เซ็ตแยกกันเลยปะเนี่ย <laughs>
ได้
ช่างมันช่างมัน นี่เอายังสิไปอยู่ นี่ไก่มันเบิ่งมัน เห็นบ่
เอาลูกมันไปเนี่ย
สร้างมันจากนั้นมันสิลงหั่นน่ะเห็นบ่ หมูมันลงไปลุ่มก็มีแล้ว นี่ดูซะจุดๆ
กำลังขึ้น
เออกำลังงามแต่ตัวนั้นบ่แตกเนาะ มันบ่ บ่คือเขาอันนี้เนาะ
เจ้า
เออเขาเจ้าเบิ่งน้ำบักใหญ่ สร้างมันมันสิลงลุ่มมาสร้างมันสร้างมัน
แม่มันอยู่สะ
ฮะ
แม่มัน
แม่มันอยู่หั่นแหละมันอยู่หม้อนี้แหละบ่ดึงแม่มันก็มาหามันแหละ
อยากเอาแม่มันไปปีนกิน
โอ้เสียไปปีเนี่ย
เอาก็เอาแม่ไปปีน
มันก็เลี้ยงลูกมันโอ้
อืม
พุ่นน่ะมันไปพุ่นเราดิเห็นบ่ไปหามันไล่นะ พุ่น
ตัวนี้มันอยู่นี่
พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะปลาปลาคอ ก็เอิ้นว่า อันน่ะ อิหยังก็ ปลาคอเลี้ยงลูกน้อยนะเขาเอิ้นว่าหยัง ลูกคอก เห็นบ่เห็นตัวน้อยอยู่หั่นบ่ เด้เห็นบ่ลุงว่าแล้ว เห็นบ่ตัวข้อน้อยนะเบิ่งเอายกขึ้นมาลุงสิเบิ่ง เอ๊ะ นี่เห็นบ่ ลูกออดบ่แม่นลูกออด ปลาข้อเลี้ยงลูกน้อย เนี่ยมันลงไปลุ่มก็มี ปะหมูมันแหละตัวนี้เนาะ เห็นบ่ ปล่อยมัน
ปล่อยแต่ตัวเดียว
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันหมด ปล่อยมันหมดเลย ปล่อยหมดเลย
เอา เลี้ยงแม่
ฮะ
เอาไปเลี้ยงแม่
ปล่อยมันดูมันลอยบ่ปล่อยมันเบิ่งดู มันสิลอยบ่ปล่อยมันเบิ่งดู
เอาไปเลี้ยงแม่
ใน
เลี้ยงก็ได้
<laughs> สิเลี้ยงมันสิเป็นยัง
ก็ได้ยังก็เอาอาหารให้มันกินมันก็ยัง
ปล่อยมันดูมันสิตายแล้วนะ พุ่นปล่อยจะถึงพุ่นนะ พุ่น ปล่อยซะพี่เนี่ยเออพุ่นนั่นเนี่ยมันสิไล่บ่สิไปบ่แหน่ลุงเว้าแล้วลุงเว้าแล้ว เมื่อกี้ปะปะเนี่ยมันสิมามาแล้วลิไก่มันไปเนี่ยพุ่นมันมาเป็นปุ่มมาแล้วมันสิล่องน้ำแล้วเนี่ย ยับไปพุ่นก่อน นั่งอยู่นี่ท่ามัน
มันสิได้
นั่งอยู่นี่ท่ามันจนนั้นมันมาเบิ่งเรือไปเสื้อของลุงนะ เด้อ เห็นบ่พี่น้องดิ
เห็นตัวหนึ่ง สองตัวมัน ไม่ เห็น
เฮ้แม็กไปรัดมันเด้ตอนลุงบอกว่าปะมันไปปะมันไปบ่ปะมันไป
ไม่อยากฟังมันไป
มันก็ล่องลงลงลงน้ำมูพี่เลยแหละ นี่ก็ห่อสุกลงหัน ไหนยินบ่เสียงแม่มันนะ ล้างแม่มือนะ
แม่มันอยู่สะ
ล้างพุ่นนะล้างบอลสู้พุ่นนะ ไปล้างแล้วมาพี่ล้างมันร้อน อ่า ง่ายมากเรามาเฮ็ดหน้าเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวแม่มันไปพุ่นแล้ว
สะ
มาอยู่เที่ยงพี่เบิ้งยังเห็นมันอ่ะมาดีนอยู่ฮะมันบ่เห็นมันแหละ
แม่มันผู้น้อยเราผู้ใหญ่
ตัวใหญ่โอ้ นี่แหละพี่น้องอีกหนึ่งบรรยากาศ Bounyoo พาพี่น้องเลาะทง <laughs> เออฝากติดตาม Bounyoo ไว้เด้อ อ่ามาเบิ่งความสุขนำกันเนาะความสุขอยู่ทงให้ทงนาเอาไข่แค่แหละปะนี่เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ลุกขึ้นมาไหมบ่ต้องลิ้นแหละ มา ลุกขึ้นล้างมือแล้วมาพี่ พอซ่อนมาพุ่นแล้วปะ ปลาค่อเลี้ยงลูกน้อย
พ่อเลี้ยงลูกน้อย
อ่าปลาค่อเลี้ยงลูกน้อย
จับได้ตัวเดียว
ฮะ
จับได้ตัวเดียว พ่อเลี้ยงลูกน้อย คือมันน้อยตั้งแต่เอาไปปล่อย
ไปปล่อยซะบ่ต้องขนาดมัน